สวัสดีจ้ามาดูบนอีกสูตรแม่นๆ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่สิบหกทับสิบสองทับหกหก บนเก้าชุดวันนี้ เราจะมาใช้เลขที่ออกก็คือ โอ้โอ้ <laughs> กองมันก็ได้ ตั้งไว้อยู่ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสี่สาม เก้าห้าหนึ่ง หกสาม เราจะใช้หลักสิบ สิบบน คูณเจ็ด สินี้เลย เจ็ดครั้ง คูณเจ็ด บวกสอง คงที่ แล้วเราจะเอาแสนสามครั้ง หนึ่งสองสาม หมื่นหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าเจ็ดครั้งสามสิบห้า บวกสองคงที่ สามสิบห้า สามสิบห้านะคะ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด บวกสี่ บวกห้า เห็นไหมเห็นไหม บวกสี่บวกห้า สี่ห้าเป็นเก้าเป็นศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ก็คือ เก้าชุดมาตรฐานเรียบร้อย <laughs> ไม่ต้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง สุดท้ายเรามาจับหลายๆชุด ชนกันมันก็เหลือแค่ เก้าศูนย์เอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง แต่เรามันไม่ชอบ เราไปชอบ เก้าสี่ เก้าห้า ไปจังสัน เลขที่เข้าหลักร้อยเราก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็มาที่เก้า เก้า ศูนย์ บวกสี่ บวกสี่ เลขที่ออกก็คือห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ล่าง เราจะใช้เหมือนเดิม หลักสิบคูณเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บวกสองคงที่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ใช้หลักสิบ ก็คือเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า เจ็ด หกสิบสาม มาที่สามบวกสอง มาห้าสาม ห้าสิบห้า บวกห้า บวกเก้า ตกกลับห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หลักร้อยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เลขที่ออกก็คือตัวกลับนะคะ เป็นตัวกลับ เก้า เจ็ด กลับตัวทุกครั้ง <laughs> ที่ตัดออกแล้วมันก็ไม่ได้เหลือเยอะ เราแต่เลขที่ตัดออกเด็ดๆโอเค เก้าหางมาตรฐาน พันแปด พันแปด พันแปดก็ได้กำไรอยู่เด้อ แต่หลักร้อย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ สอง ห้าหนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ตามที่เก้าหนึ่ง เหมือนเดิม เหมือนเดิม หลักสิบ คูณเจ็ด บวกสอง แสนสามครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง สิบบน หนึ่งครั้ง เก้าเจ็ด เป็นเท่าไหร่ หกสิบสาม สามบวกสอง เหมือนเดิม ห้าหกเจ็ด เหมือนเดิมกับตัวนี้ปั๊บ สามสองเป็นหก บวกห้า บวกเก้า หกห้าเก้า เท่ากับศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ก็คือ จับคู่ก็คือห้า ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หลักสิบเด่นที่สุดคือเจ็ด รองหก ห้านี้ จะตัดไม่ตัดอยู่ที่ใจท่านผู้ชมนะคะ แต่จะเน้นไว้ให้ตัวเดียวคือเจ็ดสอง รองหกสอง แต่สองมันดับล่าง ดับสนิทคือล่างเลย มันไม่ได้ดับบน แต่บนมันดับห้า แต่ไม่ใช้หรอกสูตรดับนะ มันเจ็บปวดหลายครั้งแล้ว นี่นะคะ ตัวนี้อาจจะไปเป็นล่างก็ได้ หกสองด้วย สามหาง เน้นให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง สอง นะคะ หลักร้อยของเราก็คือเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สาม นะคะ จะใส่หลักร้อยให้ก็คือเจ็ด เจ็ดสอง แอดชอบเจ็ดสองนะคะ แต่คนอื่นชอบตัวไหนเลือกเอาค่ะ หนึ่งเจ็ดสอง สาม เจ็ดสอง ชอบไหมคะ ใส่หลักร้อยแค่นี้เลยค่ะ แต่จะกันไว้ที่ หนึ่งหกสองไหมคะ ใครชอบก็เอานะคะ แต่แอดจัดไว้แล้ว หนึ่งหกสอง หนึ่งเจ็ดสอง แอดจัดไว้แล้ว <laughs> จัดเต็มเลยตัวนี้นะ ลง เจ็ดมันจะมาอีกไหม ถ้ามาเจ็ดเจ็ดสองก็งึดเลยวะเนาะ เพราะว่าเลขหลักหน่วยมันจะมาหลักร้อยประจำเลย อย่างงวดที่แล้วเนาะ หลักหน่วยมาร้อย งวดก่อนนั้นมันก็บวกสี่ครั้งมันก็มาเก้า มันมาเลขคี่ ไม่แน่เลยเลขคู่โดดมาก็คือแปดเด้อค่ะ แปดเจ็ดสองเด้อ ถ้ามันเลขคู่มา ว่าแปดก็ชนเยอะอยู่หลักร้อย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ หนึ่งเจ็ดสอง เด็ดเด็ดดูคำเตือนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า